เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เข้าไปในนั้นแล้ว
อ้าวออมเล็ตไปไหนดูออมเล็ต ออมเล็ตออกมา มากินขนมปังกัน สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะวันนี้เรามาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรกินนะพ่อเอ็ม เราต้องสั่งขนมปังนะคะ กินกัน4คนชิ้นเดียว
แต่ว่าเรากินอัน
กว้างอะไรเนี่ย
ไปอย่างหนึ่งแล้ว
ขนมปังชีส เรากินอะไรไปคะซูชิ
เรากินซูชิแล้วก็น้อง
น้องอะไร น้องพุดดิ้ง
พุดดิ้งเหมือน secret เลย
เป็นหมาหรือเป็นอะไรพ่อเอ็ม
ไม่รู้ครับ
เป็นตัวอะไรไม่รู้มีหูด้วยอ่ะ
มันเหมือน secret เลยอ่ะ
ไม่รู้ยัง
secret
ออมเล็ตไปไหนออมเล็ตยังไม่ออกมาเลย
พี่เมด
พ่อเอ็มมันค่อนข้างร้อนเหมือนกันเนาะ
พี่เมดตักหูมันตอนมันเลือดออกเลย
นี่ รอ
โอ้
ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องแล้วน้องพูด ชิ้นใหญ่ไหม เขาบอกว่ากิน
อย่างน้อยก็มีทิชชู่
เร็วๆมันจะร้อนอันนี้นะประมาณ250 300 นะเดี๋ยวไปกินข้างในดีกว่าตรงนี้มันร้อนนะ1ชิ้นกินกัน4คนพอนะคือเซ็นทรัลเวิลด์ของกินเต็มเลยนะแต่ว่าเข้าไม่ถึงค่ะ
ไปเรารีบไป
คนเยอะมาก ไปที่ไหนก็คน ค่อนข้างเยอะ
คนตอนนั้นไปซูชิเนาะแล้วก็แบบ คนรอคิวนะ1,500เนาะ
700
1,700
ใช่อันนี้เรามากินขนมปัง เฮ้ย
หน้าตาไม่คุ้นเลย
เดี๋ยว อย่า
หนูอยากกินหนู
เอากินสิ กินสิ
กินไม่คุย
มันอร่อยมากเลยนะแต่ว่าวันนี้ จริงๆจะกินอีกอันนึงแต่ว่าอะโวคาโดมันหมด เฮ้ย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  ให้พ่อเอ็มป้อน
ชีสเนี่ยชีส
เดี๋ยวมือเปื้อนลูก
แม่โอ้ขอกินด้วยสิ ขอกินด้วยสิ
เดี๋ยวให้มือลูก เป็นข้าวชีสอ่ะ ข้าวแฮม พ่อเอ็มน้ำลาย เค็มอ่ะเค็มไหม อันนี้แม่อูไม่ได้ใส่อะไรเข้ามาเลย
เค็มอ่ะ
อ๋อ
อยากได้ซอสมะเขือเทศ
เขาไม่มีให้มาเหรอ แฮมนะ
นี่ตัดเลี่ยนตอนนี้ตัดเลี่ยน
แฮมชีส ใช่ ให้เด็กกินหน่อยพ่อเอ็ม ให้เด็กกินหน่อย
ไม่ยอมกิน
ไม่ด้วยเหรอ
แต่อีกอันนึงอ่ะถ้าเป็นแบบ ที่เขาสั่งกันเยอะๆอันนี้มันลดราคาเหลือ215 บาทเอง
แต่ทำแน่นมาก
เอาแตงกวาหน่อยพ่อเอ็ม
เหมือนกินซอสมะเขือเทศ
ออมเล็ตไม่กินแล้วนะ เปรี้ยวไหม ยอมกินด้วยนะ
ต่อเลือด
อร่อย อร่อยไหมโอ้อิ่มแล้วพ่อเอ็ม ออมเล็ตอีกคำหนึ่งแล้ว อ้าว เราแบกกินคนเดียวอย่าใช้มือสิลูก เดี๋ยวต้องไปล้างมือนะอย่าใช้เสื้อนะ
No
ไม่เค็มขนาดนั้น
ไม่เอา
เร็วๆ
น้ำหนัก38แล้ว
ไม่กินหน่อยมันกินไม่หมดค่ะ แอมไหมแอมไหม อ้าปากค่ะ
28
กินนะช่วยกันกิน เร็ว พ่อเอ็มกินไม่หมดแล้วอ่ะ อิ่มอ่ะ แต่ยังเฌอเบ็ทยังกินอยู่เลยนะ
ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเนาะ
อร่อยแล้วเค็มมาก
ออมเล็ต
เอาพักไว้ก่อนพักไว้ก่อน
แต่คำนึงเลยคำนึง ให้คำเดียวนะ
ทำเต็มเลยอ่ะ หนึ่งชิ้นไม่หมด
โรคไต
มันเค็มเนาะเหมือนเขาย่างในเตาที่มันแบบ เนยเยอะๆออมเล็ตคะ ทำอะไรแบบนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันต่อนะไปเฌอเบ็ท ออมเล็ตไปซื้อน้ำกัน come on เฌอเบ็ทวันนี้เรามาซื้ออะไร ไม่รู้เลยเหรอเราต่อแถวยาวขนาดนี้นี่แม่อุมาซื้อน้ำนะคะ เฌอเบ็ทอยากกินอะไร
น้ำอะไรอะคะ
น้ำชา ให้มาไหม
โอ้รอนานเลย
คิวยาวมาก
สั่งอะไรก็สั่งมาเลย
เอาอยากกินไหม อย่ามันจะโดนคนอื่นเขาลูก กินไหม ไม่กินหรอกลูกเดี๋ยวก็ต้องเล่นแล้ว คนเยอะแยะ
หนูได้เล่นไหมแม่โอขา
หา
หนูได้เล่นไหม
หนูเหรอไม่รู้ไปเซอร์ไพรส์กันตรงนู้นแล้วกัน
หนูได้ดิถึง
แต่หนูไม่ได้เอาถุงเท้ามา ถุงเท้าไม่ได้เอามาทำไง วันนี้แม่อูบอกว่าให้ใส่อะไรมา
ก็เข้าไป
ให้ใส่รองเท้าผ้าใบใส่น้องหมีแพนด้ามา
ขอเล่น
ไม่ต้องเล่นหรอกลูก
ไม่เอาหนูชอบเล่น
นั่งรอ
ไม่หนูอยากขึ้นมา
ไปนั่งสงบนั่งสมาธิ
หนูอยากขึ้นมา
ไปนั่งสมาธิ10 นาที
ถึงหนูได้เล่น
ถึงจะได้เล่น ห้ามทะเลาะกันทะเลาะกันยกลบฮะ
แล้วถุงเท้าอ่ะ
มีตังค์ไหมมีตังค์ไหม
ไม่มี
ไม่มีตังค์อีก
เอามาจ่ายให้
อุ้ยแรง